นี่ครั้งแรกนะน้องเข้าห้องอัดครั้งแรกด้วย ไม่เคยเลย บอกว่าอยากจะมีเพลงสักเพลงในชีวิตนี้ก็เลยได้เพลงนี้มา ต้องขอบคุณพี่เอฟนะ ผู้จัดซีรีส์ชื่อดังพี่เอฟนนทพัฒน์ศรีวิชัย จะบอกว่าขอบคุณด้วย น้องก็ได้ทำความฝันแล้วพี่เพราะว่าหนึ่งน้องก็บอกว่าอยากจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งในชีวิตนี้แล้วยังไงดีเห็นพี่ทำซีรีส์เรื่องรักโคตรๆโหดอย่างมึง Love Syndrome 3ก็เลยคิดว่าน้องหลงร้องเป็นภาษาไทย ส่วนน้องพีมาร้องเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษสากล
สากล สากล
รอติดตามว่าจะเพราะ อินฟินเวิลด์แค่ไหนรอติดตามกัน
เราก็ขอฝากน้องพีด้วยนะคะสำหรับ
คุณยืนให้เกียรติท่านผู้ชมหน่อยสิไม่ใช่นั่งอยู่ได้
ก็ดูอยู่บาบาก็ขอฝากกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะคะสำหรับเพลงแรกในชีวิตของน้องพีซึ่งเพลงนี้น้องพีประพันธ์เป็นภาษาอังกฤษเองแต่
เออ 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 เออ
โอเค
ใช้พลัง
เดี๋ยวบอกนะว่าดนตรีดังไปเดี๋ยวมาไปบอกก่อน
โอเคครับ
ดังไปไหม
ฮัลโหลฮัลโหลไม่ดังครับได้อยู่
ดังไปไหม
อันนี้เริ่มดังไปนิดนึงนิดนึง So so real you stay with me until
อันนี้